สวัสดีอีกครั้งครับกับ LINE Rangers อันนี้ ไอ ดี หลักครับ ก็เอามาเล่นบนโปรโปรแกรม NOX NOX App Player ครับ อันเดียวก็เล่นกับ Seven Knights เพราะใน BlueStacks ก็ลง ไอ ดี หัดเป็นไก่ไปแล้วครับ ไอ ดี หลักนี่ก็ ต้องมาลงตรงนี้ เพราะอะไร เพราะ เล่นในมือถือมันกระตุกสุดๆเลยครับ เพราะถึงจะมีตัวลบ อมตะใช่ใช่ไหมแต่ก็ ฝั่งตรงข้ามเขาก็มีไง ก็ลบกันไปลบกันมาเสกกันไปเสกกันมาก็นานอยู่ดี แล้วพอสักพักมันก็จะ กระตุกขั้นสุดยอดครับ จน เราเสียเปรียบผู้เล่นเนี่ยเสียเปรียบ จังหวะที่ต้องกดปล่อยตัวไปอ่ะ มัน แหลกมันค้างมันกระตุกจนเราต้องเสียวินาทีนั้นไป จนไม่สามารถปล่อยเรนเจอร์ออกไปได้ ก็มีแพ้ด้วยสาเหตุนั้นบ้างเหมือนกัน และรวมถึงตอนต้นเกมที่ step เราต้องมีใช่ป่ะ ปล่อยตัวนี้ก่อน แล้วต่อด้วย ตัวอื่นๆต่อไปอะไรเงี้ย แล้วพอมันกระตุกปุ๊บ เอ้ย เรากลายเป็นว่า เราต้องมากด คลิกซ้ำอีกทีหนึ่ง ก็ทำให้จังหวะอะไรต่างๆมันเสียไป เซ็งนั่นแหละ อ่ะทีม ดูกันสักนิดแล้วกัน เนี่ยทีมชนยังเหมือนเดิมครับ อัน ไอ ดี นี้ไม่มีโล่นะ ก็ใส่นี่ลดลดแรกครับ แล้วก็มีต้าน skill เกินร้อย ได้ move speed แบบกากๆก็ใส่ไปก่อนแล้วกัน มีแค่นี้ ค้อนใหม่ เข็มขัดหลบอันใหม่ครับ ตัวชนโอเคพอถึกได้ พี่ว่าถ้าพี่ได้โล่มาน่าจะ เอ๊ะแต่นี้มันก็ต้าน skill เกินร้อยแล้วแล้วนี่ แต่ได้โล่มันก็จะได้เลือดเพิ่มใช่ไหม อาจจะอีกสามเท่าครับ ล้านสามก็ คูณสามไปอีกก็ได้มาอีกสักสี่ล้าน อุ้ยเลือดอีกสี่ล้านก็เยอะนะ สิบล้านกว่าเท่า ฉลามเลยเลยนะ แต่ก็ใช้แร่แพงขึ้น แต่ถ้าถึกขนาดนั้นก็ยอมจ่ายเหอะ เออ แล้วก็นี่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง คือ ไอ ดี นี้มันไม่มีตัววิ่งเร็วเลยเลยครับ แนวหน้านะมีแต่ตัวช้าๆ นี่ขนาดใส่แล้วก็ยังช้าเลย ก็เลยต้องมีตัวนี้ครับ เพราะ missile ใช่ไหมเวลาถูกพายุพัดกลับอะปุ๊บ แล้วเรารอจังหวะพายุหมด แล้วเราจะปล่อยสวนทันทีครับ เพราะมันจะได้มีโอกาสรอดจาก missile เพราะ missile มันจะได้วิ่งตามไอ้ตัวเนี่ยนะ เข้าใจใช่ไหมมันจะเล็งไปเป้าที่ตัวหน้าสุด ถ้าเราวิ่งสวนไปทัน แนวหลังเราก็จะมีโอกาสรอดสูงครับ นะนะ <laughs> คือประมาณนี้แหละ เออ อะไรอีก ก็เลยเอาตัวนี้มาใช้ก็เอ้ยใส่ของใหม่ด้วยเหรออ๋อใช่ ไอดีนี้มันค่อนข้างเหลือแล้วแล้วเริ่มปรับแล้วด้วยครับ หลายๆตัวก็คงเห็นว่าหายไปใช่ไหมอันนี้ก็แค่เพิ่มเลือดเฉยๆครับเน้นเพิ่มเพิ่มเลือดไม่ค่อยเน้น damage เท่าไหร่ เพิ่มเลือดเป็นตัวเลขนี่ครับก็ได้เลือดมาอีกหลายแสนแล้วใช้แร่แค่นี้ครับร้อยแปดสิบเอง ก็เอามาอย่างว่าคือวิ่งสวนพายุแล้วก็ช่วงต้นเกมก็เอาไปแบบ ถ้าฝ่ายตรงข้ามมันมีตัวเสกอะมีเจเวทนะครับไอ้นี่มันจะอยู่ข้างหน้าไดโนเสาร์อีกที อยู่ข้างหน้าเดบิโลดอนอีกที มันอาจจะเสกก็อาจจะเสกตัวนี้ไปครับก็เอาเอาไปเลย <laughs> ถูกๆ เดบิโลดอนใช่ไหม V กับ B ครับออกเสียงคล้ายๆกันไม่รู้ภาษาอะไรลืมแล้ว ที่เหลือก็ ถึงจะต้าน skill เกินร้อยก็เอาไม่ค่อยอยู่นะ พัดนี่อาจจะสลับตัวกันใช่ไหม เอออาจจะให้อีกตัวใช้แล้วกัน เนี่ยก็ใส่ครบแล้วก็ ทำไมดูกากวะ <laughs> อ๋อแล้วส่วนการต้องใส่โล่มั้งเออถ้าใส่โล่น่าจะได้เลือดเพิ่มอีก เออเออใช่ใช่ เลือดเพิ่มอีกสามเท่าละโอ้เยอะกว่าไดโนเสาร์อีก ล้านหกก็สี่ล้านห้าสี่ล้านแปดเลยนะ เพิ่มเลือดไปอีกห้าล้านได้ครับ จาก แปด แปดจุดห้าเป็นสิบสามจุดห้าล้านครับเออถ้าอย่างนั้นจะถึกเลยล่ะ ก็น่าเปลี่ยนอยู่ อันนี้ถึงจะมี skill stun สิบสองวิก็เหอะแล้ว damage สี่จุดห้า เท่าก็เหอะแต่มันก็ ใส่ถึกแล้วเน้นอมตะให้เพื่อนดีกว่าครับ มันอมตะแล้วตีเร็วด้วยว่ะ เพิ่ม defense กายภาพแต่มันไม่ค่อยติด skill อาจจะไม่ใช่ไม่ค่อยติด skill ก็ได้อาจจะเป็น cooldown มานานครับทั้งสอง skill เลยครับตัวเนี้ย มะนาวเนี่ย cooldown นาน จบด้วยตัวนี้ไม่มียังไม่ได้คาถาต้านครับ ไอ ดี นี้ น้องๆตามดูก็คงงงนะตกลง ไอ ดี ไหนคือ ไอ ดี ไหนบ้างวะเนี่ยก็เลยต้องจดไง <laughs> ไม่งั้นงง อ่าเอาตัวใหม่ก็เลยสำหรับทีมทำ damage ครับ ตีป้อมครับ คือไม่ใช่เน้น แบบ แช่ตั้งแต่ต้นเกมพายุพัดซ้ำติดโล่ missile อะไรพวกนี้นะ คือเวลาเราบุกใช่ป่ะแล้วฝ่ายตรงข้ามมันดื้อๆแบบเรา ยื้อไว้เสร็จแล้ว จนมันใช้เริ่มใช้ item บ้าบ้างแล้วเนี่ย แล้วเราได้จังหวะเรารู้สึกว่าเราโดนต้อนเยอะแล้วเราก็พัดกลับใช่ป่ะ คือถ้าจังหวะนั้นมันประมาทมันเผลอเราก็ ทะลวงเลยครับ ใส่ประมาณนี้ เดี๋ยว ไอ ดี หัดเป็นไก่เดี๋ยว โชว์ให้ดูวันหลังแล้วกัน คลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะ คือใส่ครบแล้วโหดกว่านี้อีก เนี่ยได้ crit rate จากอันนี้ครับ ควรควรจะใส่นะ เนี่ยโค้ดเนี่ยครับ ได้ crit rate ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าใส่ เลื่อยเรื่อยเรื่อยเรื่อย จะ crit rate อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะดีกว่าเกียร์อีวา ค่า crit นะ ค่า crit rate เนี่ยนะ คือ ห้าสิบบวกสิบ ก็จะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ไอ ดี นั้น crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วครับ สุดยอด แค่สองชิ้นครับ ที่เหลือก็จะใส่เพิ่ม damage เพิ่มอะไรแล้วกัน ก็แล้วแต่ แต่อันนั้น ไอ ดี มันสีได้สีทองนี่ แต่อันนี้ได้ตีเร็วด้วยครับ เนี่ย มันเหมาะกับตีป้อมเลยครับ ครบเซตเลยเนี่ย สร้อยอันนี้ต้องใช้แน่ อันนี้ก็ได้เลือดด้วย ซึ่งที่จริงก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ แต่มันเกียร์ใหม่ก็ได้ประมาณนี้นะ แล้วได้ตีกาย crit rate ได้ตีกาย crit rate นี่ใช่เลย ได้เลือดนี่แถมๆมา อันนี้ก็ใช้ไปก่อนครับ ถ้าเป็นเรื่อยมันบวกอะไรลืมแล้ว ช่างมันแล้วกันไปเปิดดูกันเอาเอง อ่ะ แล้วอะไรอีก ทำไมต้องใส่เซตนี้เราเราเอาออกทำไม ตัวรอนลบ buff ธรรมดาไม่มีแล้วเหรอ ก็เราจะถอยไปอยู่ข้างอ่างกันหมดเลยครับ ทุกตัวในทีมฝั่งนี้จะ ได้รับ buff อมตะจากอ่างทุกตัวครับ และอ่างเราก็มีตา skill แล้ว ค่อนข้างจะตายยาก มันดังช็อตช็อตช็อตนะ เอานี่ด้วยนี่ก็ถอยครับใส่ลูกแก้วแล้วครับ ถอยมาเลยครับ พอมายืนข้างอ่างแล้วเราไม่สนหลบสกงหลบ skill แล้วครับ คือมึงจะยิงก็ยิงกูยอมนะอะไรประมาณนี้ เน้นทำ damage เน้นเตะ skill ไปเลยครับ ไม่รู้คิดถูกคิดผิดหรือเปล่านะ ก็ใส่ไปงี้ก่อน คือถ้ามัน ตัว ลบอมตะใช่ป่ะ ระยะ skill มันสี่ร้อยครับ skill ไหนว่า skill นี้นะ ระยะ skill มันสี่ร้อยครับ อันนี้เราถอยมาระยะห้าร้อยกว่าครับ คือถ้าแนวหน้าเราขวางอยู่อะเรารอดแน่นอน เสือขาวก็ถอยครับ ได้ปืนครับ เพิ่มระยะโจมตีครับ ถอยมายืนหลังอ่างด้วยซ้ำมาเนี่ย นี่ก็ถอยครับ ถอยทุกตัวครับ อันนี้ยังเกียร์เก่าอยู่เลย <laughs> ดูกระจอกจัง ช่วยไม่ได้ครับ มีแค่นี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะไปดูกัน ทีมนี้ได้ครบเลยเลยนะ ห้าตัวครบเลย แล้วถ้าเป็น buff เพิ่มพลังทั้งเลือดและโจมตี จากฟักทองนี้รู้สึกจะถึงชูด้วยนะ คือถอยมาแล้วน่าจะยืนใกล้ชูด้วย ชูก็ได้รับ buff ด้วย แต่พวกแนวหน้านี่ไม่ค่อยได้อะไรครับ คือ เว้นชูอ่ะ ที่เหลือสี่ตัวคือโดดเดี่ยวเลย ดูแลกันเอง แต่ buff เอ้ยมันมี buff ตีเร็วทั้งคู่นี่ ก็มันก็พอกระจายให้แนวหลังบ้างเหมือนกัน อันนี้ก็ไปปรับเปลี่ยนกันที่หลังนะ เออ อะไรอีก อะไรอีก ลืมแล้ว ไปดูกันสักเกมแล้วกันครับ อธิบายไปเยอะเลย คือจะเล่นแนวนี้บ้างก็ได้นะครับ มันก็แล้วแต่ ตัวที่เรามีเกียร์ที่ที่เรามีนั่นแหละ เออ ลืมพูด ตัวนี้ก็ได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีจากฟักทองครับ ฉะนั้นการคลิกให้ป้อมแตกไม่ใช่เรื่องยากเลย เอ๊ะ แล้วทำไมต้องตีป้อมเพิ่มด้วย ก็บางทีมันยื้อกันนานครับ มันเบื่อ เพราะบอทมันออกตัวบ่อยมากอะ เกิดปั๊บออกแล้ว เกิดปั๊บออกแล้วเนี่ย บางทีก็ไม่ได้ยิงป้อมสักที ก็สเปซใส่เลยแล้วกันไป คือทีแรกผมก็คิดว่าทีมผมกากนะ ไม่ว่ะ แค่มันกระกระตุกเฉยๆเว้ย <laughs> นี่ก็เซตปุ่มเหมือนโปรแกรม NOX เลยครับ อ่ะ อธิบายเกมก่อนดีกว่า เนี่ยก็ตัวชนเหมือนเดิมอะ สเต็ปแบบเมื่อกี้ครับ ตัวเล็กชูแล้วไดโนเสาร์ไปจังหวะใกล้ๆกัน ชูล่วงไปแล้วครับ นี่ดูแววแล้วไม่น่ารอดนะ แล้วเนี่ย ฉลามสตันอีกแล้วอะเบรกไม่อยู่เลยจ้ะ ยิงซ้ำอีก แต่พอเล่นตรงนี้แล้ว รู้สึกว่า เออพอฟรีซนี่รอดตายเลย รู้สึกดี แต่ต้องรีบโล่ครับ เพราะเคยโดนเหมือนกันก็คือ โดนยิง <laughs> โดนตีสปาร์ใส่ป้อมเลย <laughs> เผลอนิดเดียวมันตุ้มเลยนะ หายเลย จังหวะนี้ก็ปล่อยอีกทีมครับ แล้วก็ต้องพันแล้วครับ เนี่ย จังหวะอย่างเงี้ย เรารอจังหวะปล่อยตัวเล็กสวน ซึ่งไม่ได้ปล่อยครับรอบนี้ ได้แค่นี้ครับ โอ้โห โดนไปเยอะ ดูแนวหลังแล้วครับ ติดอมตะครับ ทั้งติดอมตะและบัฟเลือดจากฟักทองครับ ดูแย่เลยใช่ไหม เพราะโถนี่ไงบอกไดโนเสาร์ เอ้ย ฉลามมันสอยแนวแนวหลังแล้วอะ ต้องแช่แล้วครับ เพราะหมดแล้วไม่เหลือตัวแล้ว คือถึงจะตายยากก็จริงครับ แต่มันก็ตายได้ <laughs> รวมถึงโดนสตันอะไรพวกนี้เนี่ย มันตั้งทีไม่ได้ไง เขาเหลืออมตะ แต่เขาไม่ใช้ครับ เขาเล่นตัวครับ ก็ได้เปรียบนี่ คือถ้าสู้กันแบบนี้ ถ้าเล่นบนมือถือเครื่องกระตุกจนผมปล่อยตัวไม่ได้เลยครับ แต่พออย่างนี้ก็เออพอได้เว้ย พอสู้ได้ คือจังหวะอย่างนี้ ตัวชนค่อนข้างมั่นใจไดโนเสาร์ครับ ต้องมั่นใจแหละครับ เพื่อจะได้ปล่อยอีกทีมหนึ่ง เหมือนจะไม่รอดแล้วใช่ไหมดูดิ ยื้อมาขนาด โดนดันมาขนาดนี้ <laughs> ไม่น่าจะรอดแล้วอ่ะผมก็เออถอดใจไปแล้วล่ะที่จริงอ่ะ แต่ก็กดๆไปอ่ะคือคิดในใจแล้วว่าต้องจ่ายอีกห้าบี้แน่เลย คือเวลาเล่นแพ้แล้วมันแค้นไง <laughs> เราก็จะใช้ความหน้าด้านครับ คือ ปล่อยอมตะปล่อยฟักทองแล้ว เออ เสือขาวยิงสวนไปเรื่อยๆสักพักก็เห็นฝ่ายตรงข้ามเอ้ยไปไหนกันหมดวะ ไม่ไม่เล่นกับเราแล้วเหรออะไรเงี้ยก็เลยยิ้มเลยสบายแล้ว <laughs> เขาหายหมดแล้วครับเหลือแต่สวนกลับครับจบเลยครับ ก็ดูดีเยอะไหมล่ะ และไอ้ชุดนี้ครับเห็นป่ะทั้งแผงห้าตัวอยู่ติดกันหมดกับ เสียที่อ่างมันช้านะ แค่คิดในใจเหมือนกันว่าเนี่ยฟักทอง ชูได้บัฟจากฟักทองด้วยครับแต่ก็ตายอยู่ดี <laughs> คือผมไม่มีตัวหลบ skill เลยครับตัว buff หลบ skill มีแค่ชูตัวเดียว คือถ้าได้เรือดำน้ำอีกสักลำนี่ ก็น่าสนแต่ไม่รู้จะแทนใครดี อ่ะมาถึงจังหวะ นี้ละ เนี่ยอย่างตีป้อมเนี่ยมันยื้อนานใช่ใช่ไหมล่ะ เราพอมีเรามีตัวสเปซใส่ป้อมเห็นป่ะก็เข้าเลย จะปล่อยตัวก็ปล่อยมาครับจะถึกแค่ไหนก็ออกมาครับเราสเปซไปเรื่อยๆครับแล้วก็จบเกมได้ เร็วขึ้นไม่ต้องยื้อนานกว่านี้ อ่ะต่อไปคือต้องดูเกมหลังสุดก่อนนะนะ แล้วเกมแรกๆยังเซตปุ่มอยู่เลย เพราะปุ่มเปลี่ยนทีมกับปุ่มปั๊ม missile ครับเซตใส่คีย์บอร์ดไปสองปุ่ม ที่เหลือก็กดเอง ต้องเซตครับไม่งั้นโอ้โหมือมานี่มานี่คือถ้าเราเล่นบน ข้อได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะเล่นบนมือถือเราก็มีต้องห้านิ้วไง ที่จริงสองนิ้วเอ๊ะนิ้วเดียวก็ได้มันโยกเร็วกว่าแต่เมาส์นี่มันจังหวะมันต้องได้ไง อ่ะอีกสักตาแล้วกันเอาจังหวะที่พอได้นะแต่รอบเมื่อกี้รู้สึกว่าเอ้ย เราเล่นดีว่ะนะสเต็ปนี้ครับ เห็นปะมันจะยืนข้างหน้าไอ้ตัวเล็กเนี่ย แล้วถ้ามันเสกอ่ะก็จะเอาไอ้ตัวข้างหน้าไปครับ <laughs> จะตายก่อนเรื่อยเลย ตานี้รู้สึกจะ น่าหงุดหงิดตรงชูไม่ค่อยออก skill ครับ คือมันออกน้อยปกติมันจะตีทีหนึ่ง skill ทีหนึ่งไงเอออย่างอย่างเงี้ย ไม่รู้ตาไหนมันไม่ค่อยออก ปั๊ม missile เร็วมากครับ ก็อย่างว่าแหละว่า เล่นบนมือถืออะ กดแล้วมัน lag ไง ที่เราซอยยิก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 ไปอ่ะ <laughs> มันติดแค่ไม่กี่ครั้ง โดนพัดก่อนอย่างนี้ได้เปรียบเปลี่ยนมาอีกทีมรอทันทีครับแล้วพัดกลับไปครับ เนี่ยพยายามวิ่งสวนไปบางส่วนก็รอดใช่ไหมแล้วลืมลืมยิงครับ ส่วนใหญ่ผมจะยิงทันทีเลยจังหวะที่ เขาไปถึงป้อมปุ๊บ กำลังจะถึงป้อมด้วยซ้ำเอ้ยไม่ใช่ต้องให้ถึงก่อนแล้วก็ยิงตามเลยไม่รอนานกว่านี้ครับ เพราะไม่งั้นอย่างว่าถ้าเขาวิ่งสวนมา missile เราก็อาจจะไปตกที่อื่นแทน จะขาดทุน เนี่ยแล้วถ้าดันมาขนาดนี้ก็สบายแล้วครับ เขาไม่เหลือพื้นที่ให้เล่นแล้วและแนวหลังเราครับดูให้เห็น อ่ะดูตรงกลางเลยก็ได้ คือเพียบอะครับ เนี่ยกระจุกกันอยู่ตรงเนี้ย แล้วตัวที่เดินผ่านก็ได้รับบัฟด้วยไงเห็นป่ะ เลก็ได้ฟักทองบางตัวเดินผ่านติดอมตะอะไรอย่างเงี้ยครับ คือเป็นแนวคิดของผมครับเสร็จนี่ก็ป้อมแตกแล้วครับ จะอยู่เยอะก็เถอะไม่สนครับ เนี่ยอยากอวดอย่างนี้แหละแต่มันอวดยากไงกระตุก ไม่รู้จะไมค์ช็อตปะเนี่ย คือวันนี้ก็คึกอะไรแล้วอยากดูหนังเก่าๆไง แต่ไม่ได้ใส่โปรแกรมไม่ใช่ใส่ สาย ดี วี ดี ไว้ก็เลย คึกถอดเอ๊ะไม่เกี่ยวกับเกมนี่วะ <laughs> อ่ะต่อครับ คือเจอจอมโจรคิดก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ก็เบื่อนะเราเบรกเขาไม่ได้เลยไงดูดิ มันลึกเกินไปครับแล้วถูกถีบมาอีก จังหวะนี้ก็ต้องปล่อยตัวชนไปให้เยอะที่สุดครับคือจ่ายแค่ร้อยหกสิบนี่แหละคุ้มสุดแล้ว อ้าวอ้าวอ้าว ธรรมดาจะอยู่ข้างบนไงโปรแกรมอัดครับ ก็ดียังพอมีพื้นที่ครับถ้าคือถ้าถอยมาอีกนิดนะ มิสไซล์ก็ลงครบเลย โดนเยอะอยู่ดีนะช้าไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับยิง เนี่ยอยากให้โดนเต็มๆอย่างนี้แหละ โดนพัดกลับครับรอจังหวะนิดนึงครับ ช้าไปนะ อย่างว่าครับเพิ่งจะเปลี่ยนมาเล่นในนี้ไง สเต็ปอะไรต่างๆเรายังไม่ได้ คือเพราะเนี่ยเราจะไม่มีตัวตีระยะเก้าเก้าไงไอ้พวกข้างหลังก็ยังรอดคือถ้ามีจอมโจรคิดนะจังหวะเมื่อกี้แนวหลังไม่น่าเหลือ โอ้เขาก็มีตัวเยอะเว้ย อยากรู้ว่าเขาเสกเราได้ป่าวะ อยากเห็นเขาเสกฝ่ายเราไปอ่ะไม่เสกเลยเหรอ เออเขาก็ติดละ ตัวเสกเขาเกลี้ยงแล้วครับ จอมโจรคิดมาแล้วครับ แต่ก็มั่นใจครับว่า อ่ะสุดทางแล้วนี่ว่า ว่าเกิดมาก็ทั้งอมตะทั้งฟักทองครับเนี่ยเสกรันมาได้นะ เนี่ยแล้วเวลาเสกออกมาใช่ใช่ไหมครับ ไอตัวที่เพิ่งออกมาได้บัฟอมตะจาก อ่างด้วยและได้รับบัฟพลังจากฟักทองอีก <laughs> มันก็เลยเฮ้ยเออดีว่ะ กูนี่ฉลาดว่ะประมาณเนี้ยจัดทีมแบบเนี้ย นับเฉพาะตาที่ชนะนะตาที่แพ้แต่แต่ตั้งรับมันไม่ได้ไงมันใช้สมองนี่ไออันเนี้ย คือถ้าจะตั้งรับก็อาจจะใส่เสื้อขาวสองทีมอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วตัวชนวิ่งเร็วๆอย่างนี้ครับ น่าจะเหมาะกว่า แต่ เราไม่มีขนาดนั้นหรอกครับ อันนี้ยุคก่อนหน้าครับ เล่นแบบแหลกๆก็ยังพอรอดบ้าง มีแพ้อยู่นะนี่ไงตีแล้วแพ้ ก็เหมือนเดิมครับตีจนแหลกไม่รู้จะทำไงเหมือนกัน คือตอนนี้ก็ไม่เลือกเชื้อชาตินะครับขออภัยด้วย เพราะ มันสุ่มหาแต้มที่ต้องการมันยากเหลือเกิน อันนี้ ไอ ดี นี้ยังไม่ถึงแชมเปี้ยนเลยนะ ไอ ดี หัดเป็นไก่ขึ้นไปแชมเปี้ยนสองแล้วนะครับแต่น่าจะตกมามาแล้วล่ะ และพออย่างนี้เราจะ raid boss โชว์ได้แล้ว อาจจะเซตปุ่มสักหน่อย ไว้คราวหน้าก็มาโชว์แล้วกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นตีตัวเล็กๆครับ เออเพิ่มเติมอีกหน่อยแล้วกันตีคนเดียวเปล่าวะ เนี่ยเพิ่งย้ายเครื่องครับมันก็สอนใหม่หมดเลย <laughs> ตีคนเดียว <laughs> หน้าด้านเลย สามชั้นบนสุดนะครับลงได้หมดเลย และถ้ายังไม่เก่งลงเพิ่มเอาครับ มันก็อย่างน้อยก็ได้รางวัลกล่องนี่ไง กล่องนี้กล่องห้าห้าหกดาว ลงเพิ่มวันละสองครั้งก็ได้ครับ ก็จะได้วันฟรีวันละสองกล่อง สามวันก็หกกล่องหก หกกล่องก็บวกห้า ห้าดาวบวกห้าได้หนึ่งอัน และ บวกทั้งหมดแล้วก็ อีโว ด้วยก็อีกหกแสน คือจากการที่เราลงเพิ่มเราสามารถ เออเขาเรียกอะไรนะ อีโวเกียร์ขึ้นเป็นหกดาวได้หนึ่งชิ้น น่าสนใจไหม ก็ประมาณ สามสิบ บี แต่เสียงเกมนี้มันก็สั่นๆนะ คำนวณมาประมาณนี้ครับ คือ อย่างทั้งน้องๆแนะนำแล้วก็กองแก๊งชาแนลเขาทำให้ดูก็ เขาไม่เอาบี้มารีหาชิ้นอื่นไง เขาอีโวขึ้นไปเลยไม่ได้ก็จบไป ก็ถ้าใช้วิธีแบบ ไม่นับอันพื้นๆนะ อันที่แบบยังไงลงปกติอยู่แล้วอะ คือถ้าลงปกติ วัน ละสามครั้งครบ ก็ อาจจะได้เกียร์ทั่วๆไปด้วย แล้วก็ พี่ว่าน่าจะพอได้สักหนึ่งชิ้นแล้วนะสำหรับ อีโว ขึ้น ปัญหาคือเงินนี่แหละ คือทั้งหมดก็ประมาณ หกแสน อีโว ขึ้นมันก็ สี่แสนห้า ใช่ไหม แล้วค่าตีบวกก็สักแสนห้า นี่แค่ อีโว ขึ้นนะ ไม่คิดกับค่าอย่างอื่นนะ ไม่คิดค่าหกดาวบวก บวกห้านะ ไม่คิดเอ๊ะก็โอเคนี่ว่ะเพราะรี ทีหนึ่งก็ ยี่สิบปี บางทีก็ไม่ได้ที่ถูกใจ แต่ถ้ารีขึ้นไปแล้วไม่รี เอ้ย อีโว ขึ้นไปแล้ว แล้วเราไม่รีหาต่อก็ เราก็จะได้อันหกดาวกากๆมาอันนึง ถ้าเราไม่ชอบนะ และก็เอา หกดาวนั้นมาเป็นวัตถุดิบบวกให้อันห้าดาว ก็จะ ได้ห้าดาวบวกสองทันที เออ ใช้วิธีนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ก็น่าสนอยู่ อย่างว่าปัญหาก็คือเงินครับ ต้องรีบหาเงินครับ อันเนี้ย เกียร์ก็เยอะอยู่ คือถ้าขยัน raid boss มันก็ได้ ก็พยายามไปหา Guild ที่ทำให้เราได้ raid boss แล้วแล้วกันนะ เพราะอย่าง Guild ผมนี่ก็ค่อนข้างจะแย่งกัน ชื่อ Guild ก็พยายามดูเอาเองนะครับ คือผมก็พยายามไม่พูดไง มันจะได้แบบไป ค้นหากันเอาเอง อยากได้คนแบบกระตือรือร้นหน่อยอะ เนี่ยจะบอกหมดแหละว่ารับเลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่ อะไรอีก ส่วน ไอ ดี ก็ตามลิงก์ไปที่ Facebook ก็ได้ครับ แปะไว้ใน Facebook อยู่ แฟนเพจดิ ที่เขาแอดเพื่อนกันตรงไหนก็แปะตรงนั้นแหละครับ แปะคอมเมนต์แรกเลยแหละ เป็นตัวอย่างให้ดูตลอด โอเค แค่นี้แล้วกัน แต่หลังจากนี้ก็คงจะ มาลงตรงนี้ง่ายขึ้น เพราะ ก็ง่ายขึ้นแล้ว <laughs> รู้สึกดี ไม่ต้องรอชาร์จแบตบ่อยด้วย โอเค สวัสดีครับ